ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
Bis
ฟิส แล้วพวกเราจะไปกันที่ไหนคะ
จะไป
นู่น
Fisser Joch
สูงกี่เมตรคะ
2,436
2,006 เมตร
ใช่ครับ
ไปดูกันเลย
Madame Aum Channel
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึงกระเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ Schönjoch ยังไงก็ฝากรับชมติดตามมาดามอ้ามด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ดูกันให้จบนะคะ ท้ายคลิปมีฮาค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
สวัสดีครับ ที่ Fisserhorn ครับ
Fisserhorn
ทีนี้เราจะไป ทาง Goldener Mann
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
30 นาทีครับ
ใช้เวลา 30 นาที เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ จะมีกระเช้า เพื่อที่จะไปร้านอาหารนะคะ ไปดูกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างนะคะ เห็นไหมภูเขา แค่ข้างล่างก็สวยแล้ว ข้างบนจะเป็นยังไง ตอนนี้เราถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ ไม่ไกลแล้วเห็นไหม บรรยากาศ เริ่มเห็นภูเขาที่สวยงามแล้วแบบพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไปลุยกันต่อเลย ไม่รู้กี่กิโล
ไม่ไกล
ไม่ไกลแล้วนะ
ถูกต้อง
แล้วระหว่างทางเขาก็จะมีแบบว่าสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่น ตลอด แต่ว่าอันตรายนะคะเนี่ย ต้องระวังเด็กตกนะ มันค่อนข้างจะชันด้วยเนาะ ใกล้เข้าแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้ฝนจะตกแล้วด้วย เห็นไหมก้อนเมฆลอยขึ้นข้างบนแล้วอะ ไม่นานฝนก็จะตกแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ใกล้เข้าแล้ว โอ้ยเราทำได้สำเร็จ ดีใจไหม เอาดีใจเอาทำมือหนึ่งสองสาม นี่ค่ะ วิวภูเขาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน มีคนยังมาขี่จักรยานวิบากด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็มีคน กระโดดร่มด้วยนะคะทุกคน สวยมาก ห้องน้ำที่นี่มีวิวด้วย มีวิวภูเขาด้วย
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น โอ้ห้องน้ำไฮโซมาก สะอาดมากค่ะ มีวิวด้วย เราต้องขึ้นอันนี้นะ เพราะมันมีควาย <laughs> วัว <laughs> เป็นวัว เราจะไปร้านอาหารชื่ออะไรคะแบบปีรู้ไหม
Alban.
บ้าน
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดู ถึงแล้วค่ะทุกคน
Oh no.
เตรียมตัวออก นะ
Go to the end of the walkway.
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชื่ออะไรครับแบบปี
Alban.
อัลปาน ที่เราบอกว่าเราจะมากินอาหารใช่ไหม ร้านอาหารมันไม่ได้อยู่ตรงไอ้กระเช้านะคะ มันอยู่ข้างบนนะทุกคน เราต้องเดินขึ้นไปอีก เราอากาศก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว เราอุตส่าห์เดินขึ้นไปเมื่อกี้ 2,600 เมตร แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปอีก เวลากลับก็ต้องเดินลงมาเนาะ โอเค ในเมื่อเรามาถึงแล้วใช่ไหมแบบนี้ เราก็ต้องไปต่อ หิวแล้วด้วยเนาะ
Ja.
ทำอะไรไม่ได้ ไปต่อค่ะ ฝนก็จะตกด้วย อ่ะ สู้ๆ คนวัวมา ปะปีใส่เสื้อสีแดง ระวังวัวขวิด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่ใช่วัว วัวไม่ใช่ควาย ไม่ใช่กระทิง bye bye วัว ทุกคนเราถึงแล้วร้านอาหารมีวัวด้วย สวัสดีค่ะวัว วัวประเทศออสเตรียน่ารักจังเลย นี่พวกเราอยู่บนภูเขานะเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เรามาเผยแผ่ภาษาไทยที่นี่ ข้างบนก็มีค่ะทุกคน ข้างหลังเป็นวิวภูเขาเห็นไหม เราสุดยอดเราเก่งมาก ไปดูกันค่ะว่าข้างในเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ตอนนี้นะเขาก็จะมีแบบว่าพวกเทคโนโลยีแบบนี้มาใช้นะ แบบว่ามีบาร์โค้ดแล้วก็ข้างในก็จะมีแบบรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะป่ะปี้นะ
ใช่ครับ
มันดีมากเลย เพราะว่ามันจะไม่ต้องแบบว่าไปจับเล่มเมนูอะไรอย่างนี้เนาะ เราสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้เลย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่บรรยากาศของร้านชื่อว่า Schöngamplm อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าพูดไม่ถูกก็อย่าว่ากัน นี่ค่ะ คนก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ถึงว่ากับแบบเยอะมากๆอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะมาแบบว่า สปอร์ตเล่นกีฬาแบบว่าเดินจ็อกกิ้ง หรือว่าเล่น e-bike ขี่ bike กันนะแบบนี้เนาะ
อืม
เนี่ยค่ะ mountain bike เยอะมากเลยเนาะ
เยอะ
หิวหิวหิว ซุปมันเป็นซุป แป๊กเนาะ อร่อยนะคะ ใส่ผัก เมื่อกี้แอบชิมแล้ว สปาเกตตี้ ซอส Tomaten ซอส
มาเพื่อแต่
มะเขือเทศ สามีต้องบอกภาษาไทยละ ไม่ใช่อะไรนะลืมมึนของสามีอะไรคะ
Nördel.
ไม่รู้อะไรเหมือนกันคนุด เป็นแป้ง แป้งเหมือนมันฝรั่งทอด เนาะ อาหารของ อันนี้เป็นอาหารของคนออสเตรียใช่ไหมคะ เป็นอาหารสำหรับ คน ประเทศออสเตรียเลย แต่สปาเกตตี้ไม่ใช่นะคะ อร่อยค่ะของปาปีอร่อยไหม พี่จิมก็อร่อยเนาะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลากลับของพวกเราแล้วนะคะ นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศนะคะร้านอาหารนะคะ ที่นี่นะคะบริการดีมากๆเลยค่ะ มีที่เล่นให้เด็กแล้วก็เด็ก สามารถจะให้อาหารสัตว์นะคะก็จะมี ม้าแล้วก็มีแพะอะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมคะแบบปีขา
ได้ครับ
แล้วก็มีที่ปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ของร้านอาหารนะคะตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะทุกคนกับลูกเห็บ ทั้งฝนทั้งลูกเห็บ เรายังไม่ถึงห้องที่พักนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปรับโอลิเวอร์ก่อน โอลิเวอร์อยู่ที่ Kinder Club หรือว่า Kid Club อยู่ ฝนตกแล้วคุณสามีทิ้งเมียไปแล้ว <laughs> ทิ้งแล้ว รอด้วยฝน ก็ตกลูกเห็บก็ตกใส่หัวเจ็บหัวไหม ปอกแป๊กไหม เราหนีกันดีกว่าวิ่งวิ่ง ตอนนี้ฝนตกที่ เซฟา
Serfaus.
ฝนตกตอนมีแดด สาว ไม่มีอารมณ์แล้ว รีบอยากกลับบ้านแล้วฝนตก แต่ก็วิวยังสวยอยู่อ่ะพี่ แต่ว่าฝนตกแค่นั้นแหละ ลากันไปก่อนค่ะ ฝากช่อง Madame Aum Channel ด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาด คลิปดีๆมีสาระแน่นอนค่ะบ๊ายบาย ครั้งแรกในชีวิตที่อยู่บนกระเช้าแล้วฝนตก ติดอยู่บนกระเช้าแล้วก็ฝนตกครั้งแรก
อืม
มีฟ้าผ่าด้วยเนาะ สามีบอกไม่ตลก
ไม่ตลกเสียงดังนะ
อันตราย
อันตรายด้วย
ขอให้พวกเราโชคดี โอลิเวอร์